ระหว่างภูมิใจรัฐบาลกับภูมิใจไทยตอนนี้เดือดมาก
ค่ะ
นอกจากเขากระโดง ผมเข้าใจว่าวันนี้ครบกำหนดนะ ที่คุณภูมิธรรมให้เวลา7
อากรมที่ดิน
วัน อธิบดีกรมที่ดิน
ค่ะ
ต้องไปตอบว่าทำไมถึงไปสรุปเรื่อง กรณีที่ดินเขากระโดงไม่เป็นไปตามคำพิพากษาศาลฎีกาและศาลปกครอง ถ้าไม่มีคำตอบที่ฟังได้ชี้แจงชัดเจน จะตั้งกรรมการขึ้นมาสอบแล้ว
ค่ะ
ที่ดินเขากระโดง นี่ประเด็นหนึ่ง เมื่อวานนี้เลขาธิการพรรคภูมิใจไทยคุณไชยชนกชิดชอบลูกชายคุณเนวิน แล้วก็มีชื่อเป็นเจ้าของที่เขากระโดงบางที่ด้วย
ค่ะ
เจ้าตัวบอกไม่มีความหวั่นไหวเลย อย่างมากที่สุดผมมีเงินเสียค่าปรับ
แต่ว่าเป็นห่วงชาวบ้านบอกที่ตรงนั้นเนี่ยเป็นของพวกคนภูมิใจไทยจริงๆอย่างนิดเดียวแต่ชาวบ้านส่วนใหญ่นี่ต่างหากที่จะเดือดร้อนแล้วก็บอกด้วยว่าอีกไม่นานความจริงจะปรากฏ
อ้าวนี่อันนี้ก็จะประเด็นหนึ่งแล้วล่ะ
ว่าเรายินดีที่ตรวจสอบเป็นไปตามกระบวนการทางกฎหมายทุกอย่างเป็นว่าพวกผมมั่นใจว่าในเชิงข้อเท็จจริงเนี่ยมันเป็นสิทธิ์และเป็นที่ของพี่น้องประชาชนไม่ใช่การรถไฟแล้วก็ผมเชื่อว่าความจริงจะประจักษ์ชัดขึ้นในอนาคตอันใกล้สมมุติว่า ผมผิดสงการจ่ายค่าปรับ 500,000 ต่อปีที่ถ้าจำไม่ผิดเคยมีที่เขานำเสนอมาถามว่าพวกผมจ่ายได้ไหมครับ สบายๆอยู่แล้วนะครับ ถามว่าที่ดินที่ไม่ได้อยู่บนเขากระโดงด้วยใน 5,000 ไร่ที่เป็นของตระกูลผม ที่มีเป็นสัดส่วนแค่เพียงนิดเดียวนะครับใน 5,000 ไร่นั้น กระทบธุรกิจครอบครัวผมไหมครับถ้าผมจะจัดการยกคืนให้แล้วก็ ปรับเปลี่ยนสถานที่ไม่กระทบนะครับคำถามที่ผมอยากจะถามคือ แล้วทำไมล่ะครับพวกผมจะต้องยืนหยัดอยู่แบบนี้ในสถานการณ์นี้ ให้มันมีข้อคอรหาให้มีปัญหาทางการเมืองกระทบพรรคผมขนาดนี้ถ้าเกิดพวกผมเนี่ยในฐานะพ่อเมือง ยัง ยอมต่อการกระทำที่ไม่ถูกต้องต่อพี่น้องประชาชนแล้วเราแพ้คดีนี้หรือยอมคดีนี้เนี่ยเอาแค่ตัวพวกผมรอดเนี่ย จะเกิดอะไรขึ้นกับพี่น้องประชาชนชาวบ้านตาดำๆในจังหวัดบุรีรัมย์อีก 4,000 กว่าไร่ครับเขาไม่มีทางสู้แน่นอนครับนั่นคือเหตุผลที่พวกผมต้องยืนอยู่ตรงนี้ ถามว่าเงินนิดเดียวในการเคลียร์เรื่องนี้ให้จบในเชิงของทางกฎหมายนะครับจ่ายค่าชดเชยนะครับไม่มีปัญหา ที่ดินนิดเดียวมีปัญหาไหมครับไม่มีปัญหา มันเป็นเรื่องนี้ต่างหากว่าทำไมผมต้องยืนอยู่ตรงนี้เดี๋ยวรอดูครับผมเชื่อว่าความจริงจะประจักษ์
นี่ฮะ